โย สวัสดีเพื่อนๆชาวสมันนวอลครับอ่าฮะ ตอนนี้นะครับ ก็จะมาลองทีมที่ ทุกคนน่าจะหากันได้นะครับ ก็ ติดค้างกันไว้สำหรับหอร้อยครับ คือตอนนี้เนี่ยผมก็ test เป็น ผัวไฟนะครับ ทุกคนต้อง fill มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อินุแสงครับ อินุแสงนะ แล้วก็กิฟฟอนลมครับ แล้วก็อีฟรีดมืดนะครับ ผมคิดว่าสี่ตัวแรกเนี่ย เพื่อนๆน่าจะทำมานะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องพก damage ไปสักตัวหนึ่ง ถ้าตัวที่ใกล้เคียงอีฟรีดน้ำที่สุดก็น่าจะเป็นซามูไรน้ำนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มี damage ก็ อาจจะลอง test damage ตัวอื่นๆดูนะ ผมจะลอง test เจ้าซามูไรน้ำดูก่อนนะครับ ก็ rune ค่อนข้าง ธรรมดามากเลยนะ ผมใส่เศษ rune นะครับ นะ ก็ลองดูครับว่าไหวไหม crit rate น้อยมาก โอ <laughs> เค ลองดูก่อนนะครับไป ไม่ work อาจจะต้องลองหลายๆตัวนะครับ จะค่อนข้างต่างกับหอร้อยชาย หอร้อยชายนี่ใช้ damage น้ำไปไม่ได้ครับ แต่ว่าหอร้อยหญิงเนี่ยใช้หออ่าใช้ damage น้ำพาพาไปได้ครับ โอ้โอนะครับ เดี๋ยวนะท่าแรกท่าสองตีสองทีนะครับ เดี๋ยวก่อนผมลอง โอเคอ่าชั้นนี้ห้ามใช้ท่าสามผัวนะครับ อย่าเพิ่งใช้สีสัวนะครับ ใจเย็นๆนะครับฮิวมีฮิวมีค่ามากนะครับ โอเคครับ ได้ถ้ามี damage มันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็เก็บฮิวดีๆนะครับ เรามีฮิวแค่ตัวเดียวนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ทำกิฟฟอนลม ผมก็แนะนำกิฟฟอนไฟซักแสงนะครับเพนกวินลมนะครับ แทนตำแหน่งนี้นะครับ ชิปเป่งแล้วครับ อินุฮิวทีครับ สมุไรน้ำโดนทีเดียวจะตายเลยอะจะไหวไหมวะเนี่ย ยังไม่ได้ Supreme Sky Sword แล้วใช้ท่าสองไม่ได้นะ มันห้ามติด มันห้ามเขาเรียกว่าอะไรอะห้ามติด debuff เกินสองอันนะครับ เดี๋ยวมันจะมี effect passive ทำงานนะครับ เอ้ย ชิปเป่งแล้ว นั่นไง จนได้ครับ รีบๆจัดการมันกัน แต่ไม่น่าจะทันแล้วครับ อย่างนี้ <laughs> ฮิวแรงเลยอย่างนี้ อ้าว ตายก่อนนะครับ โอเค โชคดีนะที่มันตาย ซามูไรน่าจะได้ฟันนะครับ Air Slash ไปอย่างนะครับ ท่านี้มันเหมือนบวก อ่า บวก crit rate นะ มันเลยติดเยอะครับ น่าจะต้องได้ฮิวแล้วล่ะ เอ้า <laughs> เหมือนเล่นผิดนะครับ โอเคนะครับ ผมใช้ท่าไหนดีเนี่ย ตีสองทีนะครับ แล้วก็ลด attack เหมือนจะลดเกรดนะครับ โอเค ลดเกรดจริงๆด้วยนะครับ แต่ชั้นนี้ใช้ท่าสามของผัวไฟได้แล้วครับ แล้วก็สตันได้ด้วยนะครับ ภาวนาอย่าให้มันสตันเราเลยนะครับ อ่า โชคดีนะ มันไม่สตันเรา Supreme Sky Sword เลยครับ ป้าเขาให้ครับ ลดเยอะเลยนะครับ อ่า ไม่สตันนะครับ สตัน โอเค เออนะครับ <laughs> ว้าวนะครับ โอเค ตัวนี้น่าจะเอาให้ตายเลยครับ เพราะว่ามันมีล้างบัมนะ จากไอ้ตัวเนี้ย อ่า มันใกล้ชนะแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ท่าเนาะ แต่คีเรียดผมน้อยมากเลย ใช้รูนธรรมดามากเลยครับ ก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยใส่เป็นตัวกิฟไฟอะผมแนะนำกิฟไฟนะจากชุดนี้นะครับ นะครับ อตอนที่บอสมันยังไม่แยกร่างเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรมันมากครับ อันตรายนะ ให้มันแยกร่างมาก่อนครับ มันมีเคาน์เตอร์เห็นไหมครับ มันเคาน์เตอร์แรงนะครับ เออ อ่า ให้เรียงตามนี้ครับ สีเขียวเนี่ยถ้าไม่มึนอย่าไปตีมันครับ มันดูดเกจนะครับ อืม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ปึ๊บ มันดูดเกจเห็นไหม ถ้าตีมัน มันจะดูดเกจครับ สีฟ้า stun ครับ ฉะนั้นก็ ฆ่าสีฟ้าก่อนนะครับ อ่า ยังไงดี ใช้ท่านี้ดูดเกจแล้วกันครับ ไม่ติด แต่ยกเว้น อ่ะ คราวนี้ถ้ามัน stun นะครับ ถ้า ถ้าสีเขียว stun เนี่ย แนะนำให้ ให้ตีสีเขียวก่อนนะ ถ้ามัน ถ้ามัน stun นะ คราวนี้เปลี่ยนใจครับ เบามาก ตัดเก็บบอสตัวใหญ่นะครับ มันจะได้มีเวลาซื้อเวลาในการที่มันจะเรียกร่างรวมกลับไปเร็ว ได้เพิ่มนะครับ มันดูดเลือดเห็นไหมครับ เลือดเต็มเลย <coughs> รอได้สตันก่อนนะครับ ค่อยไปตีมัน โอ้โห ถ้ามีอีฟิตมืดมันจะมีตัวล้างเกราะแตกเห็นไหมครับ คราวนี้มันมันมึนนะ มันมึนตีสีเขียวก่อนครับ ไอตัวสีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะตายด้วยพิษอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงมันมาก โอเค ดูดเกจด้วยสำเร็จนะครับ โอเค ตัวซ้ายขวาคราวนี้มันเหลือสาม turn นะครับ เห็นไหม ท่านี้เหลือสาม turn นะกว่ามันจะเรียกรวมร่างนะครับ ฉะนั้นไอ้ตัวสีเขียวเราไม่ต้องไปยุ่งมันมากก็ได้ครับ คราวนี้มาตีบอสได้เลยครับ นี่เท่นะครับ เห็นไหมคราวนี้ก็ตีบอสครับ แต่ว่ามันยังมีร่างแยกที่เป็นเคาน์เตอร์อยู่นะครับ ก็ระวังนิดนึงนะ ฮิว เรื่องฮิวจะเป็นเรื่องใหญ่หน่อย เพราะเรามีฮิวตัวเดียวนะ หักดาบได้มันจะดีกว่านี้ครับ ยิงที <laughs> ซามูไรน้ำหน้าสั่นเลยครับ เออ เหลืออีกสอง turn ครับ เรา เราตีแบบเจ็บๆอย่างนี้อีกสอง turn ครับ อ่า Sky Sword แล้วก็ลบ buff กูซะงั้นนะครับ ได้ฮิวหรือยัง หูอีก turn หนึ่งครับ จะตายแล้วครับ <laughs> หักดาบ โอเค หักดาบได้แล้วนะครับ ว่า damage เบาลง Supreme Sky Sword ป้าหมื่นกว่านะครับ โอเค ได้ฮิวสักทีครับ อู้เจ็บเหลือเกินครับ ปากไม่ได้สัก <laughs> ไม่ได้ Sky Sword นะครับ โอเค ได้ท่าสามไหม ยังไม่ถึงนะครับ ท่าสามมันลดเกรดด้วยครับ มันค่อนข้างดีนะครับ เหลืออีกหนึ่ง turn นะครับ ไม่รู้จะทันไหมนะครับ คือตอนที่มันมันยังไม่อ่าไอตัวท่าของท่านี้มันยังไม่ครบเนี่ย มันจะไม่ อ่า มันจะยังไม่ถึง turn ที่มันใช้ท่าแยกร่างครับ แล้วมันก็จะมึนด้วยนะ ถ้าเราฆ่าร่างแยกมันหมดนะครับ อ่า ได้ Supreme Sky Sword นะครับ โอ้ เท่ครับ ชอบชอบชอบ ลดเกรดบอสนะครับ น่าจะตายนะครับ น่าจะทีเดียวตายเลยครับ โอ้เท่จริงๆครับ <laughs> ไม่มี buff ดาบมันก็เลยเบานิดนึงครับ แต่ทุกคนก็เอา damage มาได้นะครับ แทนไอ้เจ้าซามูไรน้ำที่ผมใช้นั่นแหละ ไม่ต้องเป็นซามูไรน้ำนะ ผมปกติไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าแค่ test ว่าเนี่ยใช้ทีมแบบนี้ก็ผ่านนะครับ เอาเป็นฟินิกน้ำอีฟีดน้ำ หรือว่ากิฟฟอน กิฟฟอนไฟก็ได้ครับ นะครับ โอเคนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ สิบ นาทีเองนะครับ นะครับ ไม่ต้องอินดี้เอาซามูไรน้ำมาเหมือนผมนะ โอเค นะหวังว่าจะมีประโยชน์กันนะครับ อ่ะ ชั้นอื่นๆเดี๋ยวผมทยอยทำให้นะครับ พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้มันดึกมากแล้วนะครับ สวัสดีครับ